นี่คือความสนุกที่จะเกิดขึ้นในทุ่งแสงตะวันตอนนี้ ก่อนไปรับชมอย่าลืม Subscribe และเปิดแจ้งเตือน PAYAI TV ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ระยะนี้ทุ่งแสงตะวันสัญจรซีรีส์ สืบสานล้านนาเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ดีใจมากเลย จะได้เห็นการสืบสานการตีกลองสะบัดชัย ซึ่งเป็นเรื่องที่เอิกเกริกกึกก้องและสนุกสนานคึกคัก ที่สำคัญได้เจอกับเด็กทุ่งแสงตะวันเมื่อวันวาน เมื่อวันวานหัดวันนี้กลายเป็นครูแล้วค่ะ น้องตุน พิทชยุตม์ ติดตามในทุ่งแสงตะวันค่ะ นัดตุนไว้ที่นี่ค่ะ แต่พี่นกยังไม่เคยเจอตุนเลยนะ นี่เป็นครั้งแรก
อ้าว
ตุน
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผม
ตุ น คือตอนที่ถ่ายทุ่งแสงตะวันนะพี่นกไม่ได้มา แล้วพี่นกก็ได้แต่ดูเขาผ่านทางหน้าจอ แล้วก็แบบว่าได้ข่าวว่าตอนนี้เป็นคุณครูแล้ว
อืม ใช่ครับ
สอน
สอนกลองสะบัดชัย
เออ ตัวเท่าครูหลวงตอนที่กำลังถ่ายเลยอะ
อุ้ยก็เกือบเท่าละอีกนิดนึงครับ
เท่ากับหนูเป็นครูรุ่นที่สามในเท่าที่พี่นกได้เจอไหม
ใช่ครับเป็นรุ่นที่สามต่อจากครูหลวง
เออ
เฮเตซอกเตซอกเต
จากเด็กน้อยสู่ครูหนุ่ม ใช้ฉาบคุมจังหวะให้เด็กๆ ในความทรงจำของเรา ตุนเรียนรู้ด้วยความสุขตั้งแต่วัยเด็ก ไปดูภาพเมื่อแปดปีที่แล้วกันค่ะ
เข่าแล้วเข่าเตรียมศอกหลัง
ตุลกับเนวาเป็นนักเรียนระดับสามของชั้นเรียนกลองสะบัดชัย อยากจะฝึกตีให้ดีขึ้นทุกวันค่ะ
นี่เป็นห้องเรียนกลองนะฮะ เด็กๆก็จะมีหลายคนครับ จะมีข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองแล้วก็ข้อสามนะครับ ใครสนใจก็มาเรียนได้ครับ คนอายุเยอะๆก็เรียนอยู่ฮะ ครูที่สอนมาหน้าๆก็เป็นแบบจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ครูก็สอนขึ้นจังหวะหลายจังหวะครับ
ก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยเลยตอนนั้น ก็แบบเฮ้ยเราเป็นเด็กเราได้ออกรายการด้วยเฮ้ยเราเป็นผู้นำรายการเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยน่าสนใจตื่นเต้นด้วย
เออ เออ
ครับ
แล้วพอออกอากาศรู้สึกว่าเป็นตัวเองไหม
นึกเป็นตัวเองเลยครับ
ตุลเริ่มเรียนกลองสะบัดชัยมาตั้งแต่ห้าขวบค่ะ ในภาพนี้อยู่ในวัยสิบขวบ เรียนมาห้าปีแล้ว กำลังเรียนคอร์สสาม หน่วยก้านดีเลยนะคะ
คุณป้านะครับเป็นผู้สนับสนุนเนาะแล้วป้าแกก็พาเดินดูทุกการเรียนเลยอันนี้กลองอันนี้ดาบอันนี้เจิงนะอันนี้มีฟ้อนแล้วผมก็จำได้ว่าเฮ้ยผมเห็นกลองแล้วผมรู้ตัวอีกทีผมก็ได้เรียนกลองแล้วผม
ตอนนั้นอายุกี่ขวบ
ถ้าได้เริ่มจำได้น่าจะสี่ขวบถึงห้าขวบเลยครับ
โอ้
จากตัวน้อยๆเด็กๆเลย
เออ เออ เพราะอะไรถึงอยากเรียนยังจำไม่ได้เลย เพราะยังเล็กมาก
ใช่
ตัดภาพมาอีกทีคือกำลังเรียนอยู่
ใช่ครับ
โอ้
ที่จำได้คืออยู่ว่าแบบเฮ้ยเราตีกลองเป็น
เออ
เราจับไม้แล้ว
เออ
ครับ
เราออกงานแล้ว
ใช่
ยกขาสูง ขาสูง ขาสูง พอ ขาสูง
ที่ครูที่สอนก็เป็นครูหลวงด้วยแกเริ่มสอนตั้งแต่ตอนนั้นผมก็แบบผมยังตัวน้อยๆถือไม้งอกแงกงอกแงกอยู่
ก็เลยกลายเป็นมีครูหลวงเป็นไอดอลเลย
ใช่ด้วยพอเราจบคอร์สหนึ่งปุ๊บครูแกก็บอกว่าเดี๋ยวมีคอร์สสองสามสี่ห้าขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเอ้ยเราได้ไต่ระดับจากเลเวลแบบเหมือน basic แล้วก็เริ่ม advance ขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
จังหวะหนึ่งมีแปดท่าศอกหลังหัว
หลังจากตีได้เล่นได้ทั้งจังหวะพลังท่วงทำนอง
ศอกเดียว จระเข้เชื่อมสาม ตึงตึงตึง
ศิษย์ครูหลวงต้องถ่ายทอดได้ด้วย
ไป
จากศิษย์หัดตีกลองสะบัดชัยของครูหลวงโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาในวันวาน วันนี้ตุลกลายเป็นครูรุ่นใหม่ล่าสุดของโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาเชียงใหม่
จระเข้จระเข้เชื่อมสาม
มีสิ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่อย่างเด็กชายตุลเมื่อวันวานมีใจเรียนกลองอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นครูถ่ายทอดภูมิปัญญาในวันนี้ เหตุผลคืออะไรบ้าง
ด้วยความที่เราเจอเพื่อนเยอะด้วยมีแบบตอนนั้นเรียนกันกับยี่สิบคนเลยผมที่ผมจำได้นะมีหลายคอร์สมีแบบทั้งเด็กทั้งเพื่อนเราก็เรียนกลองด้วยสนุกแหละพอเราเรียนกลองปุ๊บด้วยความเป็นเด็กแถวนี้ก็จะแบบมีน้ำมีต้นไม้มีแมลงงุ้งงิกพอเราเรียนกลองเสร็จเราก็ทิ้งไม้เราก็วิ่งไปเล่นน้ำเสร็จปุ๊บพอครูเรียกกลับเราก็วิ่งกลับมาตีกลองพอตีตีเสร็จปุ๊บเอ้าชวนกันไปเล่นต่ออ๋อเอ้ยไปจับปลาไหมไปจับแมงไหมอย่างเงี้ยครับ
เรียนเรียนเล่นเล่นบนพื้นฐานความรักความชอบครูหลวงยังมี challenge ให้เด็กๆอยากพัฒนาฝีมือไม่หยุดเลยค่ะ
ขึ้นไปไล่ตั้งแต่ท่าไหว้
สภาพแวดล้อมบรรยากาศความสุขกระบวนการเรียนรู้ สิ่งต่างๆเหล่านี้หล่อหลอมหัวใจคนรักกลองอย่างตุลจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่
พลังหัว เอ้ย แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กชอบแบบอยู่ไม่นิ่ง เราชอบแบบจับอะไรตีตีแล้วก็เอ้ยมันเราก็ชอบกลองแล้วพอกลองสะบัดชัยมันก็ได้ตีได้สร้างจังหวะผมเป็นคนที่ชอบแบบ สร้างจังหวะตัวตัวเองตลอดนะครับเป็นแบบไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ใช่ชอบแบบมีดนตรีในหัวใจเออมีจังหวะ
เลย มีกีฬาด้วย
ใช่มีกีฬาด้วยกีฬาที่เรียนเป็นเทควันโดครับ
เออ
เรียนเทควันโดนี่เรียนพร้อมๆกับกลองสะบัดชัยเลย
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นครูเทควันโดไปด้วย
ใช่ครับ
ตุลถูกหล่อหลอมเติบโตเป็นครูตุลในวันนี้เพราะการส่งเสริมจากผู้ใหญ่คนใกล้ตัวแล้วก็มีครูเป็นไอดอล ใหม่ก็เอาเก่าก็บ่ละ เลือกผสมผสานสิ่งเก่าสิ่งใหม่ที่ชอบประกอบเป็นตัวตน
กลับไปโน้นเลย
ดนตรีและกีฬาเป็นชีวิตจิตใจของเด็กๆมาแต่ไหนแต่ไร
ควงไม้ด้วยถ้าทำได้นะ
อีกสักครู่ไปพบกับตุลและลูกศิษย์ปัจจุบันค่ะ
เอาจังหวะหนึ่งหนึ่งจังหวะจังหวะเดียวโอเคนะ นะครับ
เด็กแต่ละคนอาจจะมีทางเลือกในชีวิตหลายๆอย่าง ตุลเลือกเดินตามเส้นทางที่รักที่ชอบ นับได้ว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของพ่อครูแม่ครู
ยกมือสูง
และคนขับเคลื่อนโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา
เวลาใส่ หมุนไม้ด้วย
เพราะเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวแค่นี้เลย ทุกอย่างได้หมดแล้วไหมตุน
การสืบสานภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น
แม้มันไม่สวย
อย่างเป็นรูปธรรม
นี่สวยกว่า โอเคไหมเอาไป เดี๋ยวจะพักครึ่งสักสิบนาทีเดี๋ยวรอบสองก็มีอยู่นะครับ สบายสบายชิวๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าช่วงช่วงช่วงชิลก็ชิลเลยแต่ช่วงจริงจังก็ต้องจริงจังแล้วก็คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยครับเราเป็นเพื่อนเขา ศอกหลังหัวหันมาศอกเดียวศอกหลัง อ้าวเด็กๆเดี๋ยวตีจังหวะหนึ่งนะครับใส่ท่ายกขาให้เรียบร้อยยกมือสูงๆควงไม้ด้วยถ้าทำได้นะเอาจังหวะหนึ่งหนึ่งจังหวะจังหวะเดียวโอเคนะ นะครับอ้าวพร้อม ส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากครูหลวงด้วยแล้วก็ได้การ อ่า skill การสอนมาจากฝั่งเทควันโดด้วยก็จะจะมาปรับใช้เรื่องของผมคือ วิธีการสอนก็คือเราจะค่อยๆให้เด็กนะครับเหมือนที่บอกก็คือให้เด็กทีละนิดน้อยๆ ก็ค่อยเพิ่มไปเป็นสไตล์ของเราก็มี อ่าซ้อมแล้วก็มีช่วงพักเด็กจะได้พักเบรก พอเด็กเริ่มตีได้แล้วก็ค่อยท่าใหม่ แล้วพอเด็กเขาได้ท่าใหม่ปุ๊บซ้อมซ้อมซ้อมได้ดีปุ๊บเราให้ท่าใหม่เขาไปเรื่อยๆเอ้ย เขาอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยตรงนี้ตีไม่ได้ก็จะเรียกเราไปดูแล้วก็เราก็ค่อยๆดูค่อยแต่เอ้ยตรงนี้ผิดเราให้ตรงนี้เขาแก้แล้วพอเขาเริ่มได้ปุ๊บเราก็ปล่อยให้เขาตีแล้วพอถึงช่วงที่เราอ่าตีจริงเราก็ให้เด็กเขาใส่เต็มที่เลย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อะไรที่ทำให้เด็กหนุ่มรุ่นใหม่อย่างตุลมีแรงบันดาลใจอยากเป็นครูสอนน้องๆ
จังหวะสอง ไป ด้วยความที่เรามีวิชาอยู่ในมือ เราได้เรียนรู้สืบทอดมาจากคุณครูเรามีในมือแล้วเราอยาก สืบให้เด็กเราอยากให้เด็กแบบ มันมีเด็กเอ้ยครูตุลสอนกลองพี่ตุลสอนท่าหน่อยแล้วแบบเอ้ยเรามีความรู้อยู่แล้วครูให้เรามาช่วยสอนด้วยเราก็แบบเอ้ยเราก็มาถ่ายทอดให้เด็กต่อพอเราเห็นเด็กตีได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็สอนได้นะ ก็จะเป็นเหมือนไล่จาก step ง่ายๆปุ๊บเด็กพอเด็กเริ่มมาอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ความรู้เพิ่ม
อืม
เดี๋ยวพี่ให้สอนเพิ่ม
อืม
ท่านี้อาจจะเติมตรงนี้นิดหน่อยแต่งตรงนี้ให้สวยขึ้น
อืม อืม
ก็กลายเป็นว่าก็กลายเป็นชอบในการสอนไปด้วย
อืมเหมือนกับเวลาดูเด็กๆก็เห็นตัวเองในสมัยก่อนด้วยไหม
ใช่ก็แอบเห็นว่าเอ้ยสมัยเด็กเราก็ไม่ได้ตีเก่งครูก็สอนเรา
อืม
ปุ๊บเราก็เอ้ยเราก็เริ่มตีเป็น
ในสมัยที่ยังเป็นเด็กน้อยนักเรียนตีกลองสะบัดชัย ทุ่งแสงตะวันเคยถามตุลว่า ถ้าตีกลองเก่งแล้วจะสอนต่อได้ไหม ตุลตอบไว้ว่าอย่างนี้ค่ะ
ก็น่าจะได้นะครับ ก็อาจจะสอนเหมือนครูก็ทำตามแนวครูมาเลยครับ ก็อยากให้มีครูมาสอนแล้วก็มีเด็กๆเข้ามาเรียนเยอะๆขึ้นนะครับ
ทุกวันนี้ตุลสอนตีกลองสะบัดชัยที่โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา ซึ่งเปิดคอร์สสอนปีละ สองสาม ครั้งในช่วงปิดเทอม ในขณะเดียวกันก็สนใจกีฬาเทควันโด เป็นผู้ช่วยสอนเทควันโดเอกชนด้วยค่ะ สรุปว่าชอบกิจกรรมที่ได้แสดงออกออกกำลังกายและมีความเข้มแข็งสวยงาม เออหลักคิดของตุลคืออะไรที่ที่ที่แบ่งเวลามากับกิจกรรมแบบนี้
เอ่อก็คือด้วยความ เอ่อช่วงมันเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้มีงานแล้วก็ไม่ติดงานอะไรอยู่แล้วด้วย
อืม อืม
เหมือนเราเป็น relax คลายแบบ relax ตัวเองไปในตัวด้วย
เออ
ใช่ครับ
คือไม่ได้คิดว่าเป็นพันธกิจอะไร แต่ถือเป็นการได้ผ่อนคลายไปด้วย
ใช่ได้แชร์ความรู้ได้สนุก
ที่
ได้ก็อยากให้เด็กอะตีให้เท่
เออ
ใช่ตีให้เท่ตีให้สวยก็จังจะมีแบบ
มันต้องมีท่าของมันนี่ใช่ไหมเออ
ใช่ แล้วก็มีกลุ่มแบบผู้หญิงมาเรียนกลองด้วยก็จะเป็นก็กลายเป็นแบบสตรีสตรองตีกลองสะบัดชัย
อืม เออ <laughs>
เออแล้วก็แบบมันมีทั้งแบบแข็งแรงเด็กผู้ชายจะดูเข้มแข็งแข็งแรง
เออ เออ
เด็กผู้หญิงตีก็จะกลายเป็นแบบอ่อนไหว
เออ
เพราะสมัยนี้เรามีทั้งผู้หญิงผู้ชายตีได้เลยเราไม่จำกัดเพศ
เออ อืม
ไม่จำกัดอะไรแล้วมันอยู่ที่ว่าเราสนใจเรามีเนี่ยเราถ้าเราเก็บไว้แบบเราไม่สอนก็กลายเป็นว่าเราเก็บไว้เฉยๆ
อืม
เก็บความรู้ไว้ก็จะไม่ได้สืบทอดต่อ
อืม จินตนาการถึงตัวเองในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้ายังไงบ้าง
โอ้ถ้ามองอีกห้าถึงสิบปีผมก็ ถ้าด้วยความที่ตอนนี้มันยัง คลุกคลีกับสิ่งพวกนี้ก็อาจจะเป็น สืบทอดแล้วก็ ต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็คือผมเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยคิดก้าวกระโดดจากปัจจุบันเท่าไหร่ครับเป็นที่ว่าตอนนี้เราทำสิ่งนี้อยู่
อืม อืม
ข้างหน้าเราอาจจะทำไปเรื่อยๆถ้าเรามีโอกาสนะครับถ้าเรามีโอกาสเราจะทำอย่างนี้แหละ
อืม ค่ะ อืม
สอนไปถ้าเราได้โอกาสจากครูหลวงหรือแกให้เราสอนแล้วก็มีโอกาสสอนพัฒนาสอนเด็กไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
อืม ค่ะ
โอกาสที่มีเข้ามา
เออ
ด้วยความตอนเด็กๆเราเห็นใครที่ทำรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาเก่ง เราอยากได้ความรู้จากเขา
เออ
เราอยากได้ฝีมือจากเขา
อืม
แล้วก็อยู่คุกคีด้วยความที่เราชอบอยู่แล้วด้วย
อืม
สิ่งที่ภูมิใจคือเราได้ตีโชว์เพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเราเท่ พอเท่เสร็จปุ๊บเราก็เอ้ย เราก็แบบเราก็อยากเท่อีก
เราก็อยากจะเท่ขั้นกว่า
ใช่เพราะในปัจจุบันที่ผมไม่รู้จักเพื่อนคนที่ตีกลองเป็นมันน้อย
อืม
ด้วยความที่แบบมันสืบทอดน้อยคนสนใจมันเริ่มน้อยลง
ใช่ อืม
เราก็อยากเป็นแบบหนึ่งในตัวแทนที่แบบแสดงผลงาน ใช่แบบตีโชว์อาจจะมีโอกาสในตีในโรงเรียน ตีในมหาลัยอย่างนี้ครับ
ตีในงานใหญ่ๆทั้งหลาย
ใช่
พี่นกคิดว่าสิ่งที่มีน้อยคือสิ่งที่มันมีค่าจริงๆแล้วก็ควรจะรักษาไว้อะ
ครับ
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน
ขอบคุณน้องตุนมากเลยนะคะทำให้เราได้รู้ว่าหากสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมไปสู่คนรุ่นใหม่ควรจะทำแบบไหนอย่างไรบ้างทำให้ได้ทั้งเรียนรู้เกิดความรักและความสุขค่ะ และเราก็ได้เห็นการส่งทอดต่อภูมิปัญญาด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าติดตามทุ่งแสงตะวันต่อนะคะว่าด้วยเรื่องซีรีส์ทุ่งแสงตะวันสัญจรสืบสานล้านนาเชียงใหม่สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในมาดซึ่ง ผู้ชมรายการทุ่งแสงตะวันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
กินข้าวซอยกอยน้ำปิง
เออ
นะ เขากินข้าวซอยไปแล้วก็กอยน้ำปิงกอยนี่หมายถึงว่ามองดูอันเนี้ย
แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
โอ้ย